อยากให้ผัวมีเมียน้อย เจ้าปั้นและนางรำพึง ทั้งสองคนนั้นก็ได้ออกเรือนอยู่กินกันมาได้ประมาณปีเศษแล้ว ความรักของพวกเขามิได้เกิดขึ้นด้วยใจของพวกเขาเอง แต่เป็นเพราะว่าทั้งสองคนถูกจับคลุมถุงชน ให้ต้องได้ออกมาครองเรือนกันเช่นนี้ เจ้าปั้นนั้นเป็นลูกชายคนมีอันจะกิน แต่เขาค่อนข้างหัวอ่อน เป็นคนว่านอนสอนง่ายมาตั้งแต่เล็ก พ่อแม่ว่าอย่างไรเขาก็ว่าตามอย่างนั้น ถึงแม้นว่าจะไม่ได้รักใคร่ในตัวของนางรำพึงเลยเสียทีเดียว แต่ว่าเขาก็สามารถอยู่กินกับนางได้โดยไม่มีปัญหาอันใด ส่วนนางรำพึง ฐานะทางบ้านก็ปานกลาง แต่ด้วยพ่อกับแม่ของทั้งสองฝ่ายเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน จึงอยากจะให้ลูกของพวกเขาได้เกี่ยวดองกัน รำพึงเป็นหญิงที่รักพ่อกับแม่ของนางมาก จึงต้องจำยอมออกเรือนมากับเจ้าปั้น ทั้งที่ใจมิได้รัก อีกอย่างผู้ชายอย่างเขาก็มิใช่ชายที่นางเคยใฝ่ฝันหา คนทั้งคู่แทบไม่เคยสัมผัสเนื้อต้องตัวกันเสียเลยด้วยซ้ำ ด้วยนางรำพึงทำใจไม่ได้ ที่ต้องมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับชายที่ไม่ได้รัก นี่พวกเจ้าก็ออกเรือนกันมาเป็นปีแล้วนะ เหตุใดยังไม่มีหลานให้พ่อกับแม่ ได้เชยชมเสียทีล่ะ เจ้าปั้นแม่รำพึง นั่นน่ะสิ แม่เองก็อยากจะอุ้มหลานเสียเต็มแก่แล้วนะ หมั่นขยันทำการบ้านกันเสียหน่อย แม่จะบอกอะไรให้นะ พอมีคนแรกได้แล้ว เดี๋ยวคนที่สองคนที่สามก็จะตามมาอย่างง่ายดายเลยล่ะ นางรำพึงและเจ้าปั้นมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มเจือนๆด้วยทั้งสองคนรู้แก่ใจว่ามิเคยรักกันด้วยซ้ำ โดยเฉพาะนางรำพึงที่นางไม่เคยคิดกับเจ้าปั้นมากเกินกว่าคนรู้จักกันเลย พวกเราก็พยายามกันแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่มีเองนะสงสัยว่าข้าจะเป็นหมันจริงไหมรำพึง จ้ะก็น่าจะเป็นเยี่ยงนั้น หรือไม่อาจจะเป็นฉันเองที่ไม่แข็งแรงพอที่จะมีบุตรได้นะจ้ะ พ่อกับแม่ของเจ้าปั้นพากันทอดถอนหายใจ ด้วยความที่อยากจะมีหลานเอามากๆ แต่เมื่อได้ยินได้ฟังลูกชายกับลูกสะใภ้พูดอย่างนี้แล้ว ก็ทำให้ต้องรู้สึกใจอ่อน จนต้องพากันเดินคอตก กลับออกจากเรือนของเจ้าปั้นและนางรำพึง ขอบใจพี่มากนะ ที่ไม่ทำให้ฉันต้องลำบากใจ แถมยังช่วยฉันโกหกพ่อกับแม่ของพี่ ว่าเราสองคนน่ะ อาจจะมีปัญหาจึงไม่สามารถมีบุตรด้วยกันได้ ไม่เป็นไรหรอกพี่น่ะเข้าใจในตัวเองดี เราสองคนไม่ได้รักกันอย่างแท้จริง แล้วยายจะมีลูกด้วยกันได้เล่า การที่นางรำพึงต้องอยู่กินกับเจ้าปั้นโดยที่ไม่ได้รักนั้น ก็มิใช่เรื่องที่น่าอึดอัดใจสักเท่าไหร่ ด้วยต่างคนต่างอยู่ ไม่เคยเข้ามาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของกันและกัน ใจหนึ่งนางรำพึงเองก็นึกสงสารเจ้าปั้น เขาเองเป็นชายก็ต้องการมีความสุขกับผู้หญิงบ้าง แต่โดยส่วนตัวนางกลับให้ความสุขกับเขามิได้ นางรำพึงลองคิดไตร่ตรองดูแล้ว หากว่าจะปล่อยให้เรื่องเป็นไปอย่างนี้ก็คงจะไม่ดีนัก นางเองก็มิอยากจะเห็นแก่ตัวจนเกินไป นางจึงตัดสินใจที่จะหาหญิงสาวที่ดีสักคนให้กับผัวของนางได้เชยชม เผลอๆหากมีลูกมีเต้าด้วยกัน นางจะได้นำเด็กนั้นมาอุปโลกว่าเป็นลูกของตนกับผัว ปัญหาทุกอย่างก็จะได้จบเสียที จะดีหรือแม่รำพึง เราสองคนไม่เห็นต้องทำเยี่ยงนั้นก็ได้ ข้าเป็นชายก็จริง แต่ก็ไม่ได้คิดเรื่องอย่างว่าอยู่ตลอดเวลาหรอกนะ ข้าอยู่กับเองแบบนี้ก็ดีแล้วนี่นา แต่พี่ลองตรองดูหากว่าเราสามารถหาหญิงที่มาเป็นแม่ของลูกพี่ได้ ฉันก็จะปลดกับพ่อแม่ของพวกเรา ว่าลูกนั้นคือลูกของฉันกับพี่ ทีนี้ล่ะ พ่อกับแม่จะได้เลิกมาวุ่นวายกับเราเสียที ส่วนเมียพี่อีกคน เราก็เลี้ยงดูนางให้ดี เพียงแค่มิต้องบอกให้ใครรู้ ว่าพี่มีเมียอีกคนและมีลูกกับนาง ด้วยลูกนั้นจะต้องกลายมาเป็นลูกของฉันกับพี่เสียไงเล่า นางรำพึงพยายามพูดจาหวานล้อมเจ้าปั้นผัวของนางให้คล้อยตามและยอมเห็นด้วยแต่โดยดี เจ้าปั้นนั้นแม้มิต้องการต้องพูดปดกับพ่อแม่ แต่เมื่อคิดไปคิดมาหากพวกเขายังมีหลานให้กับพวกท่านไม่ได้ พวกท่านเองต้องคอยมาไต่ถามวุ่นวายไม่จบสิ้น เอาอย่างไรก็เอากัน อันที่จริงข้าไม่อยากจะทำเยี่ยงนี้หรอกนะ แต่เมื่อตรองดูแล้วทางนี้ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของพวกเรา เมื่อทั้งสองคนมีความคิดเห็นที่ตรงกันแล้ว นางรำพึงก็ได้ทำตามแผนที่วางไว้ นางนั้นได้เป่าประกาศตามหาหญิงที่จะมาเป็นสาวรับใช้คนใหม่ในเรือน นางคิดว่าการได้หญิงที่มีความรู้น้อย หรือหญิงที่มีฐานะยากจน นางเหล่านี้จะเป็นคนที่เจียมตัวและขยันขันแข็ง มักจะไม่ค่อยมีปากมีเสียงให้ต้องวุ่นวายใจ หรือจะไม่ทำให้ต้องปวดหัวในภายหลัง การเป่าประกาศหาสาวรับใช้คนใหม่ได้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน แต่ก็มีหญิงเพียง3นางที่ต้องการจะเข้ามาทำงานรับใช้ในเรือนของพวกเขา หญิงนางแรกเป็นวัยกลางคน มีลูกมีผัวเสียแล้วอีกด้วย และอีกอย่างนางนั้นก็สามารถรับใช้อยู่ที่เรือนนี้ได้เพียงแค่ในช่วงกลางวันเท่านั้น เป็นอันว่ารายนี้นางรำพึงไม่เลือก แต่ก็ได้ให้สินน้ำใจกับเธอไป ด้วยสงสารที่อุตส่าห์ตั้งใจมาหางานแต่กลับไม่ได้งาน นางที่สองเป็นหญิงที่ถือว่ามีหน้าตาที่สะสวย แต่ว่านางนั้นค่อนข้างที่จะปากมากและเจ้าระเบียบมากจนเกินไป เจ้าปั้นเองเห็นแล้วยังสายหน้า ด้วยหากว่าจะให้นางมารับใช้ดูแลในเรือนจริง คนนี้ก็น่าจะเหมาะสมได้อยู่ แต่จุดประสงค์ของพวกเขาที่รับสาวรับใช้เข้าเรือน มันไม่ใช่อย่างนั้นเสียเลยทีเดียว นางรำพึงได้ให้ค่าเสียเวลากับหญิงงามคนที่สองไป แต่ว่านางก็บ่นอุบ เดินกระทืบเท้าปึงปังลงเรือนไปอย่างคนหัวเสีย เฮ้ย แล้วจะทำอย่างไรดี นี่ก็สองคนแล้วที่มา ยังไม่ได้ดั่งใจของพวกเราเลย คนหนึ่งก็แก่เกินไป แถมยังมีลูกมีผัวแล้ว อีกคนก็ดูใจร้อน คงไม่ไหวแน่ ก็ถ้าหากไม่มีใครที่ตรงใจเองก็ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนนี่นา นางรำพึงนั้นไม่ว่าอย่างไร ก็ต้องหาหญิงที่จะเข้ามาเป็นตัวหลอก ให้ชีวิตคู่ของนางกับเจ้าปั้นนั้นมิต้องโดนเพ่งเล็งอีกต่อไป จนในที่สุดวันหนึ่ง สวรรค์ก็ได้ส่งหญิงที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับพวกเขาทั้งสองได้ หญิงคนที่สามที่เข้ามา เป็นหญิงสาวที่หน้าตาพอไปวัดไปวาได้ แต่มีกิริยาวาจาที่นุ่มนวล พูดน้อย เก่งในเรื่องของงานบ้านงานเรือน จนทำให้ทั้งเจ้าป้านและนางรำพึงนั้น รู้สึกได้ ว่าหญิงนางนี้แหละที่เหมาะสมจะมาเป็นแม่ของลูกของผัวนางรำพึง เอาล่ะ พวกข้าสองคนต่างก็เห็นดี หากว่าเจ้านั้นจะมาเป็นสาวรับใช้คนใหม่ของเรือนนี้ แต่ว่าพวกข้ามีเรื่องบางอย่างต้องบอกกล่าวให้เจ้ารู้ไว้ก่อน คือข้ากับพี่ปั้นน่ะ เราสองคนมีลูกยาก และทางพ่อแม่ผัว พ่อแม่ข้า พวกเขาก็ต้องการเห็นหน้าหลาน และไอ้ที่พวกเราหาสาวใช้ ก็ด้วยว่าข้าอยากจะให้มาเป็นแม่ของลูกของผัวข้าด้วย อะไรนะเจ้าคะ นี่นายหญิงจะหาเมียน้อยให้ผัวของตัวเองหรือเจ้าคะ หญิงรับใช้คนใหม่มีท่าทีที่ตกใจ เมื่อได้ยินที่สองนายจ้างพูดออกมา เจ้าปั้นกับนางรำพึง หันไปมองหน้ากันด้วยคิดว่า หญิงที่มาใหม่นี้คงไม่ยินยอมเป็นแน่ หากว่าจะให้เป็นเช่นนั้น แล้วจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้หรือเจ้าคะ อีกอย่างหากข้าช่วยพวกท่านแล้ว ข้าจะได้รับสิ่งใดตอบแทนบ้าง หญิงที่มาใหม่มีชื่อว่าดอกไม้ ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน นางเลยคิดว่าหากต้องทำสิ่งที่มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ นางเองก็ต้องได้รับการตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะข้าสองคนจะตอบแทนเจ้าอย่างเต็มที่ แล้วยิ่งเจ้าน่ะสามารถมีลูกให้ผัวของข้าได้อีกแล้วก็ รับรองว่าเจ้าไม่ลำบากแน่ คนภายนอกอาจจะมองเห็นเจ้าเป็นแค่สาวรับใช้ แต่พวกเราย่อมรู้กันดีว่าเจ้าน่ะจะเป็นเมียอีกคนของพี่ปั้นเขา เจ้าปั้นเองถึงแม้ว่าจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่พอสมควร ที่ต้องมาพากันทำเรื่องอย่างนี้ แต่ว่าเขาเองก็คิดว่านี่น่าจะเป็นทางออกที่ดีแล้ว ในที่สุดทั้งสามคนก็ได้ตกลงกัน และในคืนนั้นก็เป็นคืนแรกที่นางดอกไม้จะได้ดูแลเจ้าปั้น ด้วยนางรำพึงได้จัดห้องหับใหม่ให้กับนางดอกไม้แล้ว นางรำพึงไม่ได้มีความเสียใจ หรือรู้สึกอิจฉาใดๆ ทั้งที่สองคนนั้นต้องอยู่ร่วมห้องกัน2 ต่อ 2 ด้วยนางเองก็ไม่ได้รักใคร่เจ้าปั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ในทุกๆวัน นางรำพึงจะคอยดูแลนางดอกไม้ ในเรื่องของอาหารการกินอีกด้วย นางอยากจะบำรุงร่างกายให้กับนางดอกไม้นั้นแข็งแรง เตรียมพร้อมในการมีบุตรให้กับเจ้าปั้น ด้วยนางรำพึงเห็นว่านางดอกไม้นั้นดูรูปร่างค่อนข้างผอม อาจจะไม่ค่อยได้กินของดีๆกับเขาสักเท่าไหร่ นี่พวกเองเห็นสาวรับใช้ที่มาใหม่หรือไม่ เหตุใดจึงไม่มานอนที่เรือนคนใช้อย่างพวกเรานะ แต่กลับได้รับอภิสิทธิ์ให้ขึ้นไปนอนที่เรือนใหญ่กับพวกท่านท่าน น่าแปลกไหมล่ะ ก็นั่นนะสิเรื่องนี้มันช่างแปลกเสียจริงแต่ก็เอาเถิดเรื่องของเจ้านายเขาพวกเราอย่าไปยุ่งเลย เรื่องของนางดอกไม้ก็กลายเป็นเรื่องที่คนรับใช้ในเรือนต่างพากันอกสงสัยไม่ได้แต่ก็มิได้มีใครที่จะใส่ใจเสียจนอยากจะขุดคุยให้มากความ วันเวลาผ่านไปร่วมเดือนแล้วนางดอกไม้เองก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะตั้งท้องแต่ว่าพวกเขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุขทางด้านนางรำพึงเองก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเจ้าปั้นนั้นดูเหมือนจะมีใจให้กับนางดอกไม้เขาดูมีความสุขมากขึ้นยิ่งกว่าตอนที่อยู่กับนางรำพึงเสียอีก อาการดังกล่าวทำให้นางรำพึงเริ่มรู้สึกใจหายแต่นางก็ปฏิเสธตัวเองว่านางนั้นไม่เคยรักเขาเลยแล้วใหญ่จึงมารู้สึกเหมือนถูกแย่งของรักไป แม่รำพึงนี่ถ้าเจ้าออกไปข้างนอกช่วยหาผ้าผืนใหม่มาให้แม่ดอกไม้เขาสักผืนสองผืนได้หรือไม่ตั้งแต่นางเข้ามาที่นี่เสื้อผ้าที่ติดตัวมาก็ดูเก่าๆทั้งนั้น ได้สิเอาไว้ข้าจะหามาให้นะ นางรำพึงรับปากกับเจ้าปั้นแล้วก็ทำให้ต้องรีบหันหลังให้กับคนทั้งคู่อย่างรวดเร็วด้วยตอนนี้นางรู้สึกว่านางนั้นเริ่มทนไม่ได้หากว่าต้องเห็นเจ้าปั้นนั่งอยู่เคียงคู่กับนางดอกไม้ วันเวลาผ่านไปร่วม3 เดือนนับแต่นางดอกไม้ได้เข้ามาอยู่ที่เรือนนี้ในที่สุดความตั้งใจของนางรำพึงก็เป็นผลสำเร็จเมื่อนางดอกไม้นั้นได้ตั้งท้องขึ้นมาจริงๆเรื่องนี้สร้างความยินดีปรีดาให้กับเจ้าปั้นเป็นอย่างมากเขาผู้ที่จะได้เป็นพ่อคนแล้วถึงแม้ว่าเด็กคนนี้จะมิได้เกิดมากับท้องของนางรำพึงเมียตัวจริงของเขาแต่ว่าเจ้าปั้นนั้นก็ยินดีเป็นที่สุด เอาล่ะข้าว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องบอกพ่อกับแม่ของพี่ว่าข้าน่ะกำลังตั้งครรภ์ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผน นี่แม่รำพึงพี่ว่าอย่าไปทำเรื่องให้มันยุ่งยากเลยดีกว่านะเอาอย่างนี้เราก็บอกความจริงกับพ่อแม่ของพี่และของเองไปว่าพี่น่ะมีเมียอีกคนและนางก็ได้ตั้งครรภ์แล้วพี่เองรู้สึกว่ามิอยากจะเอาเปรียบแม่ดอกไม้เขาอย่างไรเขาก็เป็นเมียพี่ก็ควรเชิดชูเขาเสียหน่อย นางรำพึงหันไปมองนางดอกไม้ที่นั่งอยู่กับพื้นนางแอบอมยิ้มอย่างมีความสุขนั่นก็ยิ่งทำให้นางรำพึงรู้สึกใจหายที่เห็นเจ้าปั้นกับนางดอกไม้มีความจริงใจให้กันเช่นนี้ แล้วพี่มิเกรงหรือว่าพวกผู้ใหญ่เขาจะว่าพี่ได้หรือพี่จะให้ข้าบอกความจริงกับพวกท่านว่าข้าเองเป็นต้นคิดของเรื่องทั้งหมด คืนบอกอย่างนั้นออกไปพวกเขาก็ต่อว่าเองสิให้พี่เป็นคนรับความผิดเอาไว้เองดีกว่าพี่จะบอกพวกเขาว่าพี่ผิดเองว่าพี่เอาสาวรับใช้ในเรือนมาเป็นเมีย เจ้าปั้นสามารถทำหน้าที่ลูกผู้ชายได้อย่างดีเยี่ยม เขากำลังพยายามปกป้องเมียทั้งสองของเขา โดยที่ยอมเก็บเอาความผิดนั้นมาเป็นของตนเองเสีย ท้องของนางดอกไม้นับวันก็ยิ่งโตขึ้นอย่างเริ่มเห็นได้ชัด เมื่อพ่อแม่ของเจ้าปั้นมาเยี่ยมเยียนลูกชายกับลูกสะใภ้ พวกท่านก็ต้องแปลกใจเมื่อพบกับนางดอกไม้ที่กำลังตั้งครรภ์ เจ้าปั้นเองจึงได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างไป ว่าเขาเผลอทำสาวรับใช้ท้อง ในทีแรกพ่อกับแม่ของเขาก็รู้สึกโมโห ที่ลูกชายทำอะไรไม่ไว้หน้าพวกเขาเลย แถมยังทำให้นางรำพึงลูกสะใภ้ต้องเสียใจ แต่เมื่อนางรำพึงบอกกับพวกเขาว่านางยินดี เรื่องราวทุกอย่างก็กลับตาลปัตร น้ำใจของหนูรำพึงนี่ช่างยิ่งใหญ่นัก ยอมให้เจ้าปั้นมีเมียอีกคนงั้นหรือ แต่ก็ดีนะ ตอนนี้นางดอกไม้ได้ท้องลูกของเจ้าปั้นแล้ว หูยเราสองคนจะมีหลานกับเขาแล้วนะพี่ เออ เอ็งนี่มันร้ายนะเจ้าปั้น ทำเมียท้องได้ ยังไงพ่อจะหาของมารับขวัญหลานให้นะ คลอดเมื่อไหร่ก็ให้แจ้งข่าว นางรำพึงเห็นท่าทางของพ่อแม่ผัวดีใจเป็นอย่างมาก ที่เมียสองของเจ้าปั้นกำลังตั้งครรภ์ นางรำพึงยิ้มเจือนๆก่อนที่จะขอตัวทำทีลงไปดูเขาทำกับข้าวที่ครัว ปล่อยให้ทั้งสี่คนพูดคุยกันอย่างมีความสุขไป เจ้าปั้นเองก็เหมือนจะมองออกว่านางรำพึงนั้นดูมีสีหน้าที่เศร้าสร้อย มิร่าเริงเหมือนเคย แต่เขาไม่คิดว่านางรำพึงจะรู้สึกอื่นใดกับเขา ด้วยนางเคยกล่าวเสมอมาว่ามิมีทางที่จะรักเขาได้ ตัวนางรำพึงเองนั้น ครั้นเมื่อตอนที่อยู่กินกับเจ้าปั้นสองคน นางก็ไม่ได้รู้สึกรักใคร่ใยดีในตัวของผัวสักเท่าไหร่ แต่เมื่อมีนางดอกไม้เข้ามาแทรกกลาง นางรำพึงกลับรู้สึกว่านางนั้นกำลังจะถูกแย่งของรักไปเสียแล้ว แต่จะให้ทำอย่างไรได้ ในเมื่อเรื่องทุกอย่างนางเป็นคนต้นคิด อยากจะให้ผัวมีเมียน้อย จนต้องคิดแผนบ้าๆพวกนี้ขึ้นมา วันเวลาผ่านไปนางดอกไม้ก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาวแก่เจ้าปั้น บุตรสาวคนนี้ยิ่งทำให้นางดอกไม้กลายเป็นคนสำคัญของเรือน พ่อแม่ของเจ้าปั้นก็พากันมาเยี่ยมเยือนบ่อยครั้งขึ้น พากันมาเอาอกเอาใจนางดอกไม้และลูก จนบางทีนางรำพึงกลับรู้สึกว่าตนเองเป็นเพียงส่วนเกินของพวกเขา หากว่าพ่อกับแม่ของเจ้าปั้นมาที่เรือนเมื่อไหร่ นางรำพึงก็มักจะมาหลบและคลุกอยู่แต่ในครัวด้วยสีหน้าที่หมองเศร้า ทำเอาคนรับใช้ในเรือนต่างพากันรู้สึกสงสารนางรำพึงไปด้วย นายท่านนี่แหละนะ มีเมียเดียวก็ดีอยู่แล้ว ยังคิดจะมีเมียสอง จนทำให้คนรำพึงของพวกเราต้องเสียใจ ดูสีหน้าท่านสิ ดูทุกข์ระทม นี่ก็คงเสียใจมากละที่ผัวมีเมียน้อย เจ้าปั้นเดินผ่านมาได้ยินสาวรับใช้ในเรือนแอบพูดจากัน ถึงเรื่องของพวกเขาสามคน ก็ทำให้ต้องนึกไตร่ตรองในใจ ด้วยเขาเองก็เห็นว่านางรำพึงนั้นมิได้ร่าเริงเหมือนเคย เขาคิดว่าหรือนางนั้นจะมีใจให้เขาจริงๆเสียแล้ว เจ้าป้านนึกโทษตัวเองในใจ ที่เขายอมทำตามแผนบ้าๆของนางรำพึง หากว่าเขาไม่ยอมเสียอย่าง นี่แม่รำพึงคงจะเริ่มมีใจให้เราแล้วสินะ เหมือนอย่างที่พ่อกับแม่พูดไว้ไม่มีผิด อยู่ๆกันไปก็รักกันเอง ความจริงเราเองก็มีใจให้กับแม่รำพึงอยู่เหมือนกัน แต่เห็นนางไม่ได้รู้สึกอันใดกับเรา ก็เลยเอออตามนางไปด้วย จนตอนนี้เรื่องราวมันบานปลายไปเสียแล้ว ในคืนวันหนึ่งเป็นคืนที่เจ้าปั้นนั้นต้องไปนอนที่ห้องของนางดอกไม้ แต่ว่าเขากลับมานอนที่ห้องของเมียแรกอย่างนางรำพึง จึงเป็นที่แปลกใจของนางยิ่งนัก มิต้องทำหน้าสงสัยอย่างนั้นหรอกหน้าแม่รำพึง มันน่าแปลกตรงไหน หากว่าพี่อยากจะมานอนที่ห้องของเมียบ้าง มันก็ไม่แปลกหรอกเจ้าค่ะ แต่ว่าช่วงนี้แม่ดอกไม้ น่าจะต้องการกำลังใจจากพี่ปั้นนะเจ้าค่ะ ข้านอนคนเดียวได้มิต้องห่วง นางรำพึงพูดจากับผัว โดยที่นางหันหลังให้เขา ไม่อยากจะมองหน้า และไม่อยากจะให้เขาต้องเห็นแววตาที่เศร้าสร้อยของนาง เจ้าปั้นยิ้มออกมาและโอบกอดเมียของเขาอย่างแผ่วเบา แม้ในคราแรกนางลำพึงจะพยายามขัดขืน ด้วยยังหลอกตัวเองว่าไม่ได้รักผัว แต่แรงหญิงหรือจะสู้แรงชายได้ ไม่เอาหน้าแม่รำพึง หากว่าเองรักพี่แล้วก็จงอย่าเก็บงำให้ตัวเองต้องเป็นทุกข์ พี่น่ะรู้สึกผิดเป็นอย่างมากเลยนะ ที่ทำให้เองต้องเสียใจ หากจะให้พี่สารภาพตามตรง พี่เองก็มีใจให้เองเช่นกัน มีใจมานานแล้วด้วย ในคืนนั้นเจ้าปั้นได้นอนที่ห้องของนางรำพึงทั้งคืน และเป็นคราแรกที่พวกเขาได้พูดจากันตามประสาผัวเมียที่แท้จริง ไม่นานนักนางรำพึงก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นอีกคน เรื่องนี้ยิ่งสร้างความดีใจให้กับทุกคนเป็นที่สุด โดยเฉพาะเจ้าปั้น เขาสามารถมีลูกกับเมียแรกของเขาได้ ทุกคนจึงพากันยินดีปรีดาไปด้วย ตอนนี้ครอบครัวของเจ้าปั้นและเมียทั้งสอง ต่างก็อยู่กินกันอย่างมีความสุข เมียทั้งสองปรองดองรักใคร่กันดี ส่วนลูกทั้งสองก็มีฐานะเท่าเทียมกัน บุตรของนางรำพึงกับเจ้าปั้นนั้นเป็นชาย มิมีใครต้องเป็นรอง นางรำพึงรู้สึกมีความสุขยิ่งกว่าตอนที่อยู่กินกับเจ้าปั้นเพียงสองคนด้วยซ้ำ นางรำพึงนึกขอบคุณนางดอกไม้ ด้วยหากว่ามิมีนางเข้ามาแทรกกลาง ด้วยการอยากจะหาเมียน้อยให้กับผัวของตนเอง นางรำพึงก็คงไม่รู้ว่าตนเองนั้นได้มีใจให้กับเจ้าปั้นเหมือนกัน แต่กว่าจะรู้ตัวทุกอย่างก็เกือบสายไปเสียแล้ว โชคยังดีที่เจ้าปั้นเองก็มีใจให้กับนางรำพึงเช่นกัน ส่วนนางดอกไม้ก็เป็นหญิงที่เจียมเนื้อเจียมตัว ไม่เคยยกตนข่มท่าน หรือทำตัวเสมอกับเจ้านายอย่างนางรำพึงเลย